ฮารีรายอแล้วนะคะหลายคนก็เตรียมตัวแล้วค่ะทางการซื้อเสื้อผ้าที่สำคัญคาดไม่ได้ก็เครื่องประดับตองแต่งยางทองเนี่ยเขาใช้กันวันนี้แหละนะคะก็เลยทำให้บรรยากาศการซื้อขายทองเขตเทศบาลนครหาดใหญ่รับเทศกาลฮารีรายอของพี่น้องมุสลิมก็อาจจะไม่ค่อยคึกคักเท่าไรต่างจากในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เห็นว่าคึกคักมากเลยนะคะขายกันแค่ไม่ทันขณะที่การจำหน่ายชุดรายโยก็ขายดีเกินคาดค่ะพี่น้องประชาชนก็แห่ซื้อเพื่อจะเตรียมไหวส้มไซเฉลิมฉลองในวันฮารีอันรายออีดินฟิตรีค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปสำรวจบรรยากาศการซื้อขายทองก่อนจะถึงช่วงของเทศกาลฮารีรายอเพราะว่าบรรยากาศในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ในค่อนข้างจะเงียบเหงานะคะส่วนมากชาวมุสลิมเนี่ยทยอยออกมาซื้อกันน้อยต่างจากพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มีพี่น้องมุสลิมเกือบ 100% ร้านทองทุกร้านเห็นว่าขายกันแค่ไม่ทันเลยนะคะเรื่องนี้นายเรืองชัยวิริยากุลประธานชมรมร้านทองหาดใหญ่บอกว่าช่วงนี้สถานการณ์ทองได้มีการปรับขึ้นลงบ่อยครั้งด้วยภาวะเศรษฐกิจที่ยังซบเซาแล้วก็กำลังซื้อของพี่น้องประชาชนที่ลดลงนะคะก็ส่งผลให้บรรยากาศการซื้อขายทองคำในช่วงนี้ไม่ค่อยคึกคักโดยประชาชนทั่วไปก็จะเลือกซื้อเฉพาะที่ชอบจากช่วงก่อนจะซื้อสร้อยข้อมือแหวนครบทั้ง3อย่างเพื่อเป็นของขวัญให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัวแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเลือกเพียงอย่างเดียวตามกำลังซื้อที่มีอยู่ค่ะ
คือทองคำเนี่ยใช้เป็นการส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการซื้อใหม่หรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนก็ตามนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ๆก็เริ่มมีชาวมุสลิมเริ่มมาจับจ่ายซื้อหาทองคำเป็นเครื่องประดับแล้วครับ
ขณะที่บรรยากาศการจับจ่ายชุดรายย่อค่ะบริเวณหาดใหญ่ในเป็นไปอย่างคึกคักมีร้านค้าที่จำหน่ายทั้งเสื้อผ้าชุดรายย่อของผู้ใหญ่ของเด็กเสื้อโตผ้าละมาดผ้าคลุมศีรษะของคนหญิงเนี่ยนะคะแล้วก็ผ้าสรงของคนชายคนหญิงผ้าละมาดหมวกกะปิเยาะซึ่งก็มีให้เลือกมากมายหลายร้านค่ะโดยแต่ละร้านก็จะค้นเสื้อผ้ารายย่อออกมาจำหน่ายแล้วก็ติดป้ายลดราคาไว้เพื่อรวมเฉลิมฉลองเทศกาลรายอทำให้ได้รับความสนใจจากประชาชนเลือกซื้อกันอย่างคึกคักค่ะซึ่งบางคนก็จะมาเลือกซื้อกันทั้งครอบครัวนะคะทั้งพ่อแม่ลูกทำให้แต่ละร้านเนี่ยก็ขายดีค่ะอย่างร้านของนางสาวนุชไลลารอลือมีค่ะเจ้าของร้านขายชุดรายอนุชไลลาแฟชั่นมุสลิมเผยว่าปีที่แล้วเนี่ยลงทุนนำเข้าเสื้อผ้าจากต่างประเทศมาเลเซียเข้ามาจำนวนมากแต่ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยเงียบหายเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะ
แล้วก็มาตรการควบคุมโรคก็อาจจะทำให้ขาดทุนนะคะลองฟังเสียงแรงค่ะ
อืม
เยอะเลยอะค่ะ ลูกค้าอะไรก็มา เริ่มเยอะขึ้นนะคะ
ในร้านของเราอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าประเภทไหนคะ
มันจะมีของไทยด้วยแล้วก็ของมาเลด้วยส่วนมากอันก็จะนำของมาเลมากกว่า เพราะแถวนี้มันจะไม่ค่อยมีแบรนด์ของมาเลอะค่ะ จะมีร้านนี้ร้านเดียว ค่ะ
ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ก็บอกนะคะว่าปีนี้เนี่ยคิดว่าลูกค้าน่าจะไม่มาก ก็เลยไม่หันสั่งสินค้ามาเพิ่ม แต่ว่าลบแบบเขาเรียกว่ากลับขายดีเกินคาดเลยนะคะทำให้สินค้าเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า
อืม
โดยปังเป้าไว้ว่าถ้าเกิดการเดินทางข้ามประเทศสะดวกว่านี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าทางไลน์เขาอีไปเอาสินค้าเข้ามาเพิ่ม เพื่อจะเตรียมจำหน่ายในวันสำคัญของพี่น้องมุสลิมในโอกาสหรือว่าในช่วงของเทศกาลต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าเทศกาลนี้ไม่ทันแล้วพอพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมาซื้อกันเยอะมากบางชุดบางไซส์บางแบบเนี่ยคือเม็ดเลยนะไม่เพียงพอนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ก็ทำให้เห็นว่าพี่น้องประชาชนรอบนี้โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยมุสลิมตื่นตัวต่อการที่จะเฉลิมฉลองในช่วงของเทศกาลฮารีรายอหลังจากก่อนหน้านี้มีการล็อกดาวน์อาจจะไม่ได้เดินทาง
ค่ะ อืมค่ะ ใช
ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาปีนี้ก็อาจจะมีการเดินทางกันมากขึ้น
่ อืม
แต่ก็อย่าลืมมาตรการป้องกันโรคโควิด-19 กันด้วยนะคะ